Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Kru Dear Teaches English. อ่าวันนี้นะคะเรามาเจอกันเป็นคาบที่ เจ็ด แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆของครูอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเอ่อทักทายกันก่อนเลยนะคะ โอเค Hello Hello How are you today, all my students? เป็นยังไงกันบ้างคะอ่าคุณครูหวังว่าเด็กๆจะสบายดีนะคะ อยู่บ้านปลอดภัยแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการมาเรียนออนไลน์นะคะ แทนที่เราจะนอนเล่นเกมอยู่เฉยๆ เราแบ่งเวลาบางส่วนของเรานะคะ มาเรียนหนังสือกันบ้างนะคะ คุณครูจะพยายามทำให้การเรียนของเราสั้นที่สุดนะคะ เด็กๆจะได้พักผ่อนพักสายตาบ้างนะคะ โอเค วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมให้เด็กๆมาเล่นก่อนเลยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีเขียวเข้มมาเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ Students Book นะคะ หนังสือเรียนนะคะ เล่มนี้เรายังไม่เคยใช้กันเลยนะคะเทอมนี้อ่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ Turn to page thirty-four เปิดไปหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ Turn to page thirty-four โอเค อ่า เปิดไปหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ เล่มสีเขียวเข้มนะ เด็กๆก็จะเจอหน้าตาของเอ่อกิจกรรมของเรานะคะ เด็กๆก็จะเจอกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ อ่า โอเค นะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกัน เป็นเกมทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขแล้วก็เรื่องของอายุนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยคุณครูสอนเด็กๆไปว่าถ้าเด็กๆได้ยินคำถามที่เกี่ยวกับอายุ คำถามคือ how old are you นะคะ ถ้าเด็กๆได้ยินคำถามแบบนี้ เด็กๆจะตอบอายุของเราง่ายๆเลยสั้นๆเลยว่า I'm ตามด้วยตัวเลขอายุของเรานะคะ เช่น I'm five I'm six I'm seven I'm ten I'm thirty I'm fifteen I'm twenty อ่าเราใส่ตัวเลขตามหลังคำว่า I'm ไปนะคะ วันนี้เด็กๆดูในหนังสือของตัวเองหน้านี้เลยนะคะ ที่มีคนอยู่ทั้งหมด หก คนอ่าแต่ละคนเขาก็มีอายุของเขาอ่ามีอายุอยู่นะคะ ตรงนี้นะ โอเค คือตัวเลขนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกอ่าจะบอกว่าให้เด็กๆชี้ไปที่คนคนไหน อายุเท่าไหร่เด็กๆก็จะต้องชี้ให้รวดเร็วเลย โอเคไหมคะ Are you ready? Okay, I want you to point at The one who is ten. I want you to point at the one who is ten. อ่า คนไหนคะ คนไหนที่อายุคือ ten อ่า เด็กๆค่อยๆนับ ใครยังจำเลขไม่ได้ ค่อยๆนับนะคะ อย่ารีบนะ โอเค ได้คำตอบหรือยังคะ อ่า ten คือคนไหนคะ ten คือผู้หญิงคนนี้นะคะ โอเค she is ten อ่า ต่อไปเลยค่ะ Point at the person who is five. Point at the person who is five. Five ค่อยๆนับนะคะ five คือใคร คนไหนที่มีอายุเท่ากับ five Point at the person who is five. ได้คำตอบหรือยังคะ five คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ โอเค อีกหนึ่งข้อค่ะ อ่า มีสมาธินะคะ Are you ready? Okay. Point at um, the person who is eight. Point at the person who is eight. อ่า เจอหรือยังคะ eight คนไหนนะที่มีอายุเท่ากับ eight โอเค อ่ะ นับพร้อมกันสิ one two three four five six seven eight คือแปดนะคะ อ่า แปด คือคนนี้นะคะ โอเค อ่า เด็กๆสามารถนะคะ ไปเล่นต่อได้นะคะ ไปเล่นต่อกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ ชวนผู้ปกครองมาเล่นต่อฝึกพูดได้เลยว่าคนไหนอายุเท่าไหร่ แล้วก็แข่งกันชี้ผลัดกันชี้ก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ มาถึงกิจกรรมต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเด็กๆลองเดากันดูนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ วิดีโอนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจทุกคำ เด็กๆดูภาพไปก็ได้แล้วฟังเสียงไป ไม่เข้าใจทั้งหมดไม่เป็นไรนะคะ ลอง ลองฟังและลองเดาดูว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
How many legs do I have? Most mammals have four legs. Therefore, all cats, dogs, wolves, hippos, rhinos have four legs. However, not all mammals have four legs. A monkey's a mammal with two legs and two arms.
Mammals คือสัตว์เลี้ยงลูก
Birds are very different from most mammals.
ด้วยนมนะคะ
They have feathers instead of hair and a beak for a mouth.
They walk on two legs and have two wings. Like all insects, ants have six legs. They are sociable animals that live in ant colonies. Unlike insects, spiders have four pairs of legs. They can't see very well, even though they have eight eyes,
อ่า spiders คือแมงมุม
arranged in two rows of four. Crabs, lobsters and prawns, and shrimps have five pairs of legs.
อ่า prawn shrimp คือกุ้งนะคะ
That's right, they have ten legs. However, the winners are centipedes and millipedes. A millipede can have up to seven hundred and fifty tiny legs.
Centipedes คือ ตะขาบนะคะ
Are there any animals with three legs? Many senior citizens need a walking stick to get around, so we can say that they move with three legs. All animals need to move. Fish swim by using their fins and tails. Birds flap their wings to fly. Snakes slither on the ground. Elephants plod. Horses trot or gallop. And frogs jump by pushing off with their hind legs. Have you noticed the great variety and richness of living things that inhabit the earth? We must take good care of it so we can continue enjoying it.
อ่า เมื่อกี้นะคะ เราเห็นอะไรกันไปบ้างคะในวิดีโอ เห็นสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เห็น เอ่อ ตอนท้ายเราเห็นคนแก่ด้วยนะคะ อ่า เขาพูดถึงอะไร อ่า ใครพอจะเดาได้บ้างคะ แน่นอนมีสัตว์ แล้วเขาพูดถึงอะไรของสัตว์ อ่า เขาพูดถึงการเคลื่อนไหวของสัตว์ เขาพูดถึงการเดินเท้าของสัตว์ใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่าสัตว์แต่ละตัวมีกี่ขาใช่ไหม เอ่อ แล้วเขาบอกว่าคนแก่เนี่ย คนสุดท้ายเนี่ย มีไม้เท้า เราสามารถเรียกว่าเขามีสามขาก็ได้นะคะ แล้วสุดท้ายเขาบอกว่า เอ่อ บนโลกใบนี้เนี่ย มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์เยอะมากๆเลยนะคะ เขาอยากให้เราช่วยกันอนุรักษ์ อ่า ทำอะไรที่ดีๆ ที่สามารถปกป้องโลกของเรา ไม่ทำลายโลกที่สวยงามของเรานะคะ โอเค อ่า เฉลยเลยแล้วกันเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของขา อ่า เดี๋ยวเราจะมานับขาของสิ่งต่างๆนะคะ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปนับเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ อ่า วันนี้เรานะคะ จะมาเรียนเรื่องขาใช่ไหมคะ บนหน้าจอเราเห็นขาเต็มไปหมดเลย ขาในภาษาอังกฤษนะคะ เราอ่านออกเสียงว่าเด็กๆฟังดีๆนะคะ
Legs.
อ่า ขาหลายข้าง ขาคนเราจะมีสองข้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า legs อ่า แต่ถ้าสมมุติขาเราเหลือข้างเดียว สมมุติมีคนคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ แล้วขาของเขาเหลือแค่ข้างเดียว หรือว่าเอ่อสัตว์ขาหักอะไรเงี้ย เหลือขาแค่ข้างเดียว อ่า เราก็จะเรียกว่า leg แต่เมื่อไหร่ที่ขามีหลายข้าง เราจะใส่ลงไปด้วยเป็น legs โอเคไหมคะ อ่ะ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ Repeat after me.
Legs.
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 Legs. เด็กๆจำคำศัพท์ให้ได้ด้วยนะคะคำว่าขาอ่านว่า legs โอเค อ่ะ คราวนี้คุณครูมีคำถามนะคะคำถามของคุณครูก็คือ How many legs are there? อ่า เดี๋ยวเด็กๆจะต้องดูนะคะ ในรูปต่อจากนี้เนี่ย คุณครูจะมีรูปสัตว์ รูปคน รูปสิ่งของนะคะ เต็มไปหมดเลย เด็กๆจะต้องนับขา เพราะคำถามเขาบอกว่า How many legs are there? นะคะ เด็กๆจะต้องนับขา นับจำนวนขา เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตอบเป็นตัวเลขนะคะ zero one two three four five six seven eight nine ten โอเคไหมคะ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรูปที่หนึ่งเลยค่ะ อ่า รูปที่หนึ่งมีอะไรคะ Cat and parrot มีแมวแล้วก็มีนกแก้วนะคะ อ่า เรานับดูสิคะว่าขาของมันรวมกันแล้วเนี่ย ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ขา อ่า ลองนับกันดูนะคะ โอเค Let's count together. แมวมีกี่ขาคะ แมวมีสี่ขาใช่ไหมคะ แล้วก็มีขาอยู่ด้านหลังอีกสองขาใช่ไหมคะ อ่า ทั้งหมดคือสี่ขาเนาะ โอเค อ่ะ ส่วนนกแก้วมีสองขา โอเค เรามานับพร้อมๆกันค่ะ นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six อ่า six legs โอเค six legs อ่า ในรูปนี้มีขาอยู่ทั้งหมดหกขานะคะ six legs อ่า มาดูรูปต่อไปเลยค่ะ What is this? เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ Yes, fish เก่งมากค่ะ fish นะคะ fish มีขาหรือเปล่านะ มีขาไหมคะ fish ตัวนี้มีขาไหมคะ อ่า ไม่มีขาเลย fish ตัวนี้ไม่มีขาเลย ไม่มีขาคือศูนย์ ศูนย์ภาษาอังกฤษว่าไงคะ zero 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 โอเค อ่ะ มาดูตัวต่อไป ไม่ใช่ตัวสิ เป็นคนนะคะ เป็นเด็กน่ารักมากเลย อ่า พี่น้องบ้านนี้มีกันทั้งหมด ห้า คนนะคะ five เอ่อ siblings นะคะ มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เราจะต้องนับดูสิคะว่า ห้า คนนี้รวมกันแล้วมีขาทั้งหมดกี่ขา หนึ่งคนมีขาอยู่สองขานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนับ อ่ะ เรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค <coughs> one two three four five six seven eight nine ten อ่า มีทั้งหมด สิบ ขานะคะ ten legs โอเค ten legs อ่า ten legs นะคะ ยากไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆนับไปกับคุณครูทันไหมคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งรูปค่ะ คราวนี้ไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งนี้นะคะ เด็กๆมักจะมีอยู่ที่บ้าน ก็มีที่โรงเรียนก็มีนะคะ โอเค เราเรียกว่าอะไรคะ What is this? Table โอเค table คือโต๊ะนะคะ โต๊ะมีขานะคะ โต๊ะมีขา มีกี่ขา เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ One two three four four legs โอเค four legs นะคะ อ่า เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านเจออะไรที่มีขานะคะ เด็กๆนับเลยค่ะว่าของสิ่งนั้นมีกี่ขา พยายามนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะได้ฝึกฝนด้วยนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขกันอีกหนึ่งรอบ Are you ready? โอเค เด็กๆเห็นเลขอะไร เด็กๆออกเสียง นับไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ One two three go เลขอะไรคะ What number is this? Zero. Repeat after me. Zero. Uh, and then one. Repeat after me. One. What number is this? Two. อ่า เก่งมากค่ะ ออกเสียงไปด้วยนะคะ ออกเสียงชัดๆนะ What number is this? Three. Yes เก่งมากค่ะ What number is this? Four. Okay. อย่าลืมออกเสียงนะคะ Say it together. Five. Okay, five. Now, what is this? Six. Okay, six. What number is this? Seven. Yes, seven.
And this one, what number is this? Eight. Yes, eight. And this one? Nine. Nine. Very good. And the last one, what number is this? Ten. Ten. อ่า เก่งมากค่ะ และคำสุดท้าย คำนี้ที่เราเพิ่งเรียนกันเป็นศัพท์ใหม่ leg legs โอเค legs อ่า ใครตอบถูกหมดทั้ง สิบ ข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ข้อสิเนาะ เพราะรวมเลขศูนย์ด้วยนะคะ เก่งมากๆ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ อ่า แสดงว่าคำศัพท์ของเด็กๆเนี่ย ค่อนข้างแม่นแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะ อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆเปิดหนังสือเล่มเดิมเลยค่ะ วันนี้เราใช้เล่ม Student's Book นะคะ หนังสือเรียนเล่มเล่มสีเขียวเข้มนะคะ เล่มสีเขียวเข้ม โอเค turn to page thirty-five thirty-five page thirty-five นะคะ เปิดไปหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ เด็กๆก็จะเห็นหน้าตาของเอ่อแบบฝึกหัดค่ะ ง่ายๆ อ่า เหมือนที่คุณครูกำลังให้ดูอยู่ที่หน้าจอนะคะ โอเค มีสัตว์เต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค เด็กๆจะต้องนับขาของมันค่ะ เดี๋ยวเราจะนับขาของมันนะคะ โอเค คำถามนะคะ โจทย์เขาบอกว่า match match ก็คือให้เราจับคู่จำนวนขากับสัตว์นะคะ กับภาพสัตว์นะ จับคู่จำนวนขากับภาพสัตว์แต่ละตัวนะคะ สัตว์มีทั้งหมดเอ่อหกตัวนะคะ เด็กๆจะต้องดูดีๆว่าแต่ละตัวมีกี่ขานะคะ แล้วเอาตัวเลขจำนวนขามาใส่เอาไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเราจะทำพร้อมกันสองข้อนะคะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆทำเองเป็นการบ้านนะคะ โอเค ดูตัวที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งคือ beetle beetle คือแมลงปีกแข็งนะคะ beetle คือแมลงปีกแข็ง เรามานับกันดูสิคะว่ามันมีขาอยู่ทั้งหมดกี่ขา โอเค let's count together one two three four five six อ่า มันมีทั้งหมดกี่ขาคะหกขานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขหกมาใส่เลยนะคะ six legs อ่า เด็กๆฝึกพูดด้วยนะคะ ว่ามันมีกี่ขา six legs อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบข้อนี้เนี่ย ไปแล้วนะ เราจะไม่ตอบซ้ำแล้วนะคะ แต่ละสัตว์แต่ละตัวมีจำนวนขาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำตอบไหนซ้ำเลยนะคะเอามาดูตัวที่สองค่ะ parrot นกแก้วค่ะ นกแก้วมีขากี่ขาคะ ง่ายๆมากเลย One and two อ่า เด็กๆก็เอาเลขสองใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า สองไปแล้วนะคะ อ่า อีกสี่ตัวที่เหลือคุณครูให้เด็กๆนับเอง นับดังๆเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปที่ช่องว่างนะคะ อ่ะ มาดูว่าตัวที่สามคืออะไร ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ แมงมุม spider spider โอเค spider ต่อไปแมว อันนี้เด็กๆรู้จักกันดีภาษาอังกฤษเรียกว่าไงคะ What is it in English? Cat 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 โอเค และต่อไปคือปูนะคะ ปู What is it in English? Crab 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 เนี่ยเด็กๆจะต้องนับตั้งแต่ก้ามเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูสังเกตดูเวลาปูเดินเนี่ย ปูใช้ก้ามในการเดินด้วย เพราะฉะนั้นเรารวมว่ามันเป็นขาของปูด้วยนะคะ นับให้หมดเลยนะคะ crab and then the last one ตัวสุดท้ายคืออะไรคะ ปลาดาว ดาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า star ปลาคือ fish รวมกันเป็น starfish โอเค starfish starfish นับดีๆ มันมีกี่ขานะคะ ขาปลาดาวก็คือแฉกแฉกตรงนี้นะคะ โอเค เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งการบ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถ่ายรูปส่งมานะคะ อย่าลืมว่าทุกอย่างการบ้านทุกชิ้นที่คุณครูสั่งไป มีคะแนนให้เด็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามนะคะ ส่งการบ้านให้ครบตรงเวลานะคะ เด็กๆก็จะได้คะแนนไปเลย ง่ายๆนะคะ คุณครูไม่เน้นที่ถูกผิดนะคะ ตอนนี้เวลาที่คุณครูให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเนี่ย ชื่อของมันก็คือแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็คือเด็กๆกำลังฝึกกำลังเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคุณครูจะยังไม่มีการหักคะแนนนะคะ โอเค นะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำมาคุณครูก็ให้คะแนนเลย ส่งตรงเวลาก็ได้เต็มเลย โอเคไหมคะอ่าสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆความร่วมมือนะคะ ทั้งจากนักเรียนจากผู้ปกครองจากทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะในคาบหน้านะคะ อินชาอัลลอฮ์โอเค see you again bye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.